สวัสดีค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่กันนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป ตีนไก่ ตะไคร้ พริก เห็ดเข็มทองค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำย่านางค่ะ ข้าวเบือเป็นภาษาอีสานนะคะ ข้าวเบือหมายถึงข้าวเหนียวที่เอาแช่น้ำค่ะ จนข้าวเหนียวนุ่ม แล้วนำมาบดค่ะ จะใส่กับแกงหน่อไม้หรือแกงอ่อมแล้วแต่เมนูนั้นๆค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ปิดฝาค่ะ ต้มจนกว่าตีนไก่ของเราจะเปื่อยนะคะ ตอนนี้ตีนไก่ของเราก็เปื่อยแล้วล่ะค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ชิมรสชาติค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เติมฟักทองอ่อนลงไปค่ะ ผักขะแยงค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ถ้าชอบหวานค่ะ แกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ